RLG.
แม่น้ำแม่กลองแม่น้ำแม่กลองเนี่ยไหลจากกาญจนบุรีนะไหลจากกาญจนบุรีไหลลงมาที่อ่าวไทยนะครับรากที่อยู่ค้ำยันลำต้นตรงนี้ก็มีหน้าที่ช่วยในเรื่องของยึดเกาะหน้าดินป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะครับเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำสัตว์ทะเลเช่นกุ้งหอยปูปลาที่เขามาวางไข่ กิจกรรมนะครับเราจะเริ่มจากการที่หนูๆจะต้องลงเรือออกไปนะครับเรือ พอเลดี้เฟิร์สเหมือนเดิมครับแถวขวา หนูเข้าก่อนเข้า
โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินทางไปยังเรือนไม้ชายคลอง เนาะมีใครเคยมาแล้วบ้างยกมือ ยังไม่เคยมาหรอกเคยมาแปลก โอเค
ไปอย่างรวดเร็วแนะนำอย่างเป็นทางการก่อนที่นี่ชื่อว่า เรือนไม้ชายคลองนะครับเรือนไม้ชายคลองสถานที่ตรงนี้ พี่พูดคำว่า EcoNext เรากำมือขวาชูขึ้นฟ้าเปล่งเสียงว่าเฮ่ดังๆเป็นโค้ดลับของเรา2วันนี้พร้อมแล้ว EcoNext นับ100ก่อนโอเคเดี๋ยวอธิบายก่อนสำหรับห้องที่ชนะห้องเดียวเท่านั้น นะครับห้องที่ชนะห้องเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันเก็บคะแนนต้องช่วยก แต่คะแนนคือตัวแบงก์กาโมตัวนี้ คะแนนคือตัวแบงก์กาโม เหมือนใครนะ เหมือนใครนะ เจ้าเหมยเจ้าเหมยเหมือนไหมเหมือนไหมอะตอมหันหน้าเพื่อนดูหน่อยเหมือนไหมเอาเหมือนเหมือนเหมือนเอาไปเหมือนเหมือนเหมือนเจ้าเหมยเจ้าเหมยเพื่อนเราชื่ออะไรเจ้าเหมย เนยเนยครับผมหน้าตาเหมือนดาราคนไหน เหมือนป๊อปสยาม ป๊อปสยามเลยวะ
ถ่ายภาพหมู่ ถ่ายเสร็จปุ๊บ9 โมงก็เดินทาง แต่ว่าก็โอเคใช่ไหมตลาดรถบุกเราจะหายไปหนึ่งจุด เพราะถ้าไปตลาดรถบุกแล้วไปไม่ทันรอบรถไฟไม่ต้องไปวิ่งรถเลย ไหน
โครงสร้างนะครับที่พี่อยากให้เรารู้เนาะก็คือจะมีเป็นตัวของชั้นขวดนะครับ ตรงเนี้ยเราใส่ลงไปในขวดโหลนะครับ เพื่อที่จะรองรับส่วนน้ำที่เราเกินเวลาเราฉีดลงไปนะครับ แล้วก็ป้องกันในรากของตัวมอสเน่าเนี่ยตัวนี้จะให้สารอาหารแก่พืชครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็น มีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ย อย่าลืมฉีดน้ำใส่ตัวฟักหน้ามอสนะครับ ฉีดใส่ในได้เลยครับ แล้วแต่เราใส่เลยนะครับ
สามช้อนโต๊ะมั้งเนี่ย เรียบร้อยแล้ว ใหญ่ พอแล้ว
ทีเนี้ยค่ะจากที่เราไปปลูกป่ากันเมื่อเช้า ตอนที่เรานั่งเรือกันไปอ่ะ แล้วเราไปให้ขนมให้เป็นอาหารน้องลิงตัวน้อยๆอ่ะ เราเห็นขยะตามชายเลนบ้างไหม เห็นไหมมันเยอะมากเลยใช่ไหมคะ แล้วรู้ไหมว่าขยะพวกนี้มันก่อให้เกิดโอ้โหปัญหามากมายเลยเกี่ยวกับระบบนิเวศ มีใครบอกพี่ได้ไหมคะว่าการเพ้นกระเป๋าผ้ามีข้อดียังไง ยกมือยกมือ500ให้500
ที่เป็นไปได้เป็นไปด้วยรักที่อยาก เกินไป เด็กระวังตกน้ำนะ
ใจเย็นๆนะลูกเอาทีละคน หนูรอหลวงพ่อก่อนใจเย็น แล้วก็ขึ้นมาร้องบน มารอรับความบน
ใครใส่แล้วก็ยังถอยออกลูกไปนั่งร้องบน
ตาครูพวกครูว่าไง ครูหนูอยากเล่นนะ
หนึ่งสองสาม